ทาคนเดียว คุณจะทาคนเดียวก็ได้ แต่สีมันบ่ออกเตื้อ เอาทาคนเดียว เดี๋ยวคุณมาว่าผม สีมันออกที่ไหนอ่ะ อันนี้ผมใช้ มันบ่ออก สีมันบ่ออกนะ
โอ้โห เนี่ยมันเต็ม ไป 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 เนี่ย
ได้
มันบ่ออกแห่เองเหรอ
เสื้อ เลอะเสื้อ เลอะเสื้อ
ไอ้
ไอ้แดงกว่า อันนั้นมันสีน้ำตาล
อ๋อ นี่ครับ
เออ
อันนี้จุดตรงกลาง
เฮ้ย หน้าผากมันจะมีแต้ม หน้าผากก็จะมีแต้ม
เอาอย่างติ๊ก
ใช่ บนบ่มี ในฮูปมันจะมี
มี หน้าผากมีครับ มี
อ๋อ
มีครับ
มามี
เดี๋ยวผมจะรับผิดชอบชีวิต
โอ้ มันต้องรับผิดชอบ
ปากคอนะ ปาก
ไอ้ก็ต่างคนต่างเขียนเนาะ คุณเขียนแล้วผม ผมเขียนแล้วคุณ
มาแหละ เขียน จริงนะ
อ๋อ ก็มีหน้าผากเลยเหรอ วันนี้ก็ยังไม่เขียนเนี่ย ดีๆ ดีแล้วเหรอ ทางดูไบอยู่เนี่ยครับ อันนี้แค่ทางดูไบครับ ก็ตึงฮักมันหรอก ตึงเอ็นดูมัน
ครับ
ครับ ก็แกล้งเจ๊เราขอโทษแก
เออ เออ เออ
แกล้งเจ๊ แกล้งเจ๊เอาขอโทษ
เออ
เจ๊อะหยังออกคือแก
เออ เออ เออ
เอาไว้ก็เอ็นดูอะ
การแสดงเนาะ
มันเป็นการแสดงก็ได้ครับ
สร้างความบันเทิงเท่านั้น
สร้างความบันเทิงที่ MC เนี่ย อย่างเอาทาลิป ทาสีอย่างแก ถึงเวลาเอาเช็ดออก ครับ อยากเอาเรียบร้อยละ
เออ นั่นแหละ เออ หมดเลยเหรอ ครับ เรียบร้อย
โอเค เป่งหรือ
นะ
เอาพอหน้าแดงคนบอก
ใช่ ยิ้มเข้าหัว ตลกที่ไหน เอาไปหมด โอ้ย เลยเต็ม ทิ้งก็เต็มนี่
อ๋อ ใช่กันเลยอ๋อ
เออ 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 เออ
ก็อันนี้ผมมาแลกเนอะ อู้ซื่อมันการลงทุนมัน เราต้องแลกเปลี่ยนกัน นี่ผมเอามาบู้แลกอันนี้ แลกลูกชิ้น อ๋อ นี่ผมแลกแล้ว
เออ
อ้าว
เอาไป หักเบี้ยเหีย เอาผักบุ้งยิงไป
เอาผมแลกคุณไง มันไม่เป๋นหยัง ถ้าคุณโกรธ เอาคืนไป บ่เอาก็ได้ เอา
บ่เอา บ่ต้องเอา บ่เอา
เลย เลย เอาคืน เอาคืนคุณอะ
ไป
เอาคืนคุณอะ อันนี้แลกเด้อ เส้นใหญ่ ได้ยินข่าวว่ามันลำนะ โควิด-19 นี่นะ เส้นใหญ่ ขอกินสักหน่อยได้หรอ
คุณยังมากิ๋นวะ ฮะ ไอ้ตกหัวละ
ผมก็กินมาได้ครับ
เออ กิ๋นแหละ
กิ๋นของลำเหรอ ลูกชิ้นกิ๋นเหรอ อันนี้กิ๋นเหรอ
มึงหักเบี้ย ผมหักเบี้ยเลยไอ้เป๊ะ ห้าร้อย
ขอโทษครับ ถ้าลุงเยี่ยวใส่เยี่ยวอย่างนั้นนี่
เยี่ยวแห้งเนี่ย
แล้วน้ำมันอย่างเงี้ยเบอะเงี้ยเบอะเลย
น้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ว่าไปเลย ใช่ความเหรอ เอาเนี่ย อู้เล่นลุงมาได้ เดี๋ยวบอกว่าทุกออกคือมา อันนั้น มา ออกหรือยัง
แห่เหี่ยง
ออกหรือยัง
ให้ไปฮู้ยิงตัวยิงแกะเนี่ย
ออกหรือยังครับผม ออกหรือยัง
ก็มันออกกับโป้หรือยัง
ตอนเนี้ยกำลังถามเนี่ย ออกหรือยัง ออกหรือยังเนี่ย มาออกก็ได้เอาไปเยอะนะครับ
โอ้ กิ๋นมามัดติ๊กติ๊ก
กิ๋นแล้วกิ๋นก่อนปะ ต้องมาเดี๋ยวก็ออก มาถึงบ้านก็ออก กิ๋นก่อนปะ โอเค อยู่ใกล้ๆ
แม่ไม่อยากนั่งใกล้นี้
มาด้วยกั๋น เดี๋ยวนั่งด้วยกั๋นเนี่ยครับ ครับผม อู้ย มาเห็นแล้ว ยำเนอะ
ลวกจิ้ม
นี่เป็นลวกจิ้ม โควิด-19 ไม่อร่อยให้เตะ โควิด-19 ไม่อร่อยให้เตะ โควิด-19 ไม่อร่อยให้เตะ ได้หรอ ไปยังครับ แถมสาม แถมสาม แถมสามครับ
มาได้แล้ว โอ้ ได้ค่ะ โอ้